กลับมาสู่การแข่งขันครับเป็นโชว์ที่ 7 แล้วนะครับ เพลงนี้คงได้มันกันแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเพลงของเจ้าพ่อเพลงแรปเมืองไทยเจเจตรินครับอ้าวขาแรปขอเสียงหน่อย นะครับถ้ายังเต้นกันไหวอยู่ก็เต้นกันให้เต็มที่เลยกับเพลงของเจ้าพ่อแรปเมืองไทยครับยุ่งน่าคชา V3
ยุ่งน่าไม่ต้องมายุ่งกันหน้าไอ้เพื่อนบ้าๆก็ชอบมาว่าก็ชอบมาว่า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 ว่าเราช่วยมาว่าว่ามักง่ายรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ชอบไม่ง่ายอะไรก็ได้ก็ไม่เรียกว่าช่วยนะก็แค่ไม่ชอบยากก็ต้องมีเรื่องยุ่งยากที่มากเรื่องให้เสียเวลาทำไมอ่ะง่ายๆก็ได้นี่ก็ชอบไม่ง่ายก็ชอบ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 เอานะ เรื่องมากก็เพื่อนมันเรื่องมากก็ชอบไปยุ่งชอบยากไม่มากเรื่องง่ายๆไม่ได้เสื้อผ้าก็ต้องไม่เข้าท่าเข้ากันหน้าต้องรีให้เรียบไม่เรียบก็ไปไม่ได้นี่แค่ไปเที่ยวเล่นก็แต่งซะเต็มที่ก็ไม่เข้าเรื่องก็ไม่ใช่ที่จะว่าก็ไม่ได้ก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานี่ชอบไปเรื่องมากชอบไปยากช่าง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 มัน อยู่ข้างหลังก็เต้นได้เลย อยู่ตรงกลางก็เต้นได้เลย จะอยู่ข้างหน้าก็เต้นได้เลย ง่ายมากง่ายจนยุ่งยากไปเจอเขาเข้าไปชอบเขาเข้าเขาคิดง่ายๆคนนี้ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่แน่คนนี้ไม่พลาดแน่ใจมันง่ายเลยชอบจนแน่ก็ชอบไปเลยปัญหาอะไรไม่ค่อยไปแก้เอาเรื่องเป็นเรื่องยุ่งก็ต้องก็ชอบเรื่องมากให้ยุ่งยากในใจมันเหมือนกับเพื่อนเนี่ยรู้ว่าเราช่วยรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกว่าใช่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 ช่วยแน่เธอไม่เรียก อึ้งอึ้งก็อึ้งอึ้ง ช่วยด้วย เพื่อนช่วยต้องให้ช่วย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 ด้วย ก็ต้องให้ช่วยด้วยไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงทำยังไงให้เขามีใจล่ะเขาเป็นคนจะไปทำตัวยังไงให้ดูดีล่ะเอากางเกงอะไรลงอะไรให้ดูดีล่ะเชื่อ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 แล้ว
คชา V3 กับยุ่งน่าเชิญคุณทาทาครับ
สวัสดีครับคชาครับ แรปนี่มันยากใช่ไหม ยากมากเนอะ พอพี่เห็นคชาเนี่ยพี่นึกถึงพี่เจเลยนะ ไปไปมาๆเนาะพี่เจนี่เท่จริงๆ <laughs> คชาครับในเพลงนี้นะคือเรื่องแรปเนี่ยมันคงติเรื่องของการร้องเพี้ยนอะไรอย่างนี้มันยากเพราะว่ามันพูดพูดพูดเยอะๆเนาะแต่อย่างหนึ่งที่พี่อยากเห็นคชาในเพลงนี้มากกว่านี้และเห็นน้อยมากคือการเล่นหูเล่นตา เพราะมันจะมีเสน่ห์มากกว่านี้ถ้าคชาแบบเล่นหูเล่นตาแบบ จะซึมเรียบก็จะมันยุ่งชอบยากมากเรื่องเงี้ยคชาเป็นคนที่ยิ้มแล้วจะมีเสน่ห์มากเมื่อกี้คชาทำอย่างนี้นะพี่จะแบบละลายมากเลย เพราะแบบน่ารักอ่ะ นึกออกไหม ขาดนิดเดียวครับขาดนิดเดียวไม่งั้นก็ จะดีแล้วก็ร้องพลาดไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะไม่งั้นอย่างอื่นก็ดีแล้วก็อีกอย่างคือเวลาเราเต้นในเพลงเนี้ยมันต้องเต้นแล้วมันต้อง laid back มากกว่านี้นิดนึงมันต้องแบบดูแล้วแบบว่าปล่อยตัวเองให้สบายมากกว่านี้ยังดูเกรงๆอยู่เวลาเต้นแต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับโอเคครับ
คุณเป็ดครับ
คชาเต้นดีนะ เต้นสนุก เต้นแล้วรู้สึกมีครูดูแล้วครูนึกถึงพี่เจเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆนะครูอ่ะเต้นอยู่ข้างๆนะเนี่ย <laughs> คือเปิดตัวออกมาได้สนุกมากนะคะ feel ดีแต่ว่าครูไม่เห็นคนดูทำงี้ให้ คอนเสิร์ตพี่เจเขาแบบโหคนดูชูแล้วครูก็มองไปมองไปครูไม่เห็นคนดูมีอารมณ์ร่วมครูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เนาะ ครูไม่เข้าใจ ทั้งที่ครูดูแล้วครูว่าสนุก แต่ครูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันคนไม่อย่างนี้แล้วเพลงเป็นเพลงที่มันด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะไปหาคำตอบกับพี่ไก่ <laughs> เชิญพี่ไก่
ครับสวัสดีครับคชา พี่เมื่อกี้ก็หันไปดูคนดูเหมือนกันนะครับอย่างที่คุณเป็ดบอกก็คนดูก็นิ่งๆอยู่ไม่รู้จะคอมเมนต์คนดูหรือคอมเมนต์คชาดี อ้าวคอมเมนต์ <laughs> ไม่พี่เข้าใจคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากตัวบางครั้งเนี่ยมันเริ่มต้นดีนะคชาเริ่มต้นได้สวยใหญ่เต้นใหญ่เห็นชัดเจนเลยดีมากแต่พอไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มลงมาเรื่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับแผ่วลงมาแล้วก็ช่วงที่เราอยู่ข้างตรงนู้นน่ะมันนานเกินไป แทนที่ว่าจะออกมาบิ้วคนให้เร็วขึ้นเมื่อเวลาเราเห็นคนที่เขาไม่สนุกกับเราปั๊บเราต้องรีบออกมาอาจจะก่อนออกมาก่อนเลยก็ได้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากขึ้น วันนี้เราไม่เพี้ยนเขาว่าเป็นแรปใช่ไหม
มันเป็นแรปครับ
แล้วก็ ข้อสำคัญของวันนี้สิ่งที่ดีคือเห็นคชาไม่ป่วยแล้วปกติตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยพี่พูดคำแรกก็คือว่าคชาเนี่ยดูเหมือนคนป่วยนะครับวันนี้ไม่ป่วยเพราะฉะนั้นเก็บตรงนี้ไว้เรา มีความ สดชื่นในหน้าแม้กระทั่งร้องเพลงช้าเนี่ยเราต้องแบบแสดงออกมามีออร่าในตัวเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วมันจะได้ทำให้เพลงช้าของเราดีขึ้นด้วยนะครับวันนี้ก็อาจ หลายๆคนอาจจะค้นพบตัวเองนะครับว่ามีจุดอะไรที่เราต้องแก้ไขบ้างเป็นเพลงที่เราไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ทำมาก่อนเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ขอให้พัฒนาต่อไปครับคชาสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คชา V3 ครับ